ต้อนรับเข้าสู่ปี 2022 สวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆเคยสงสัยหรือเปล่าล่ะว่าประเทศที่กำลังพัฒนาจะมีโอกาสเข้าไปติดอันดับในประเทศมหาอำนาจหรือไม่ โดยมีกฎเกณฑ์หลายๆอย่างซึ่งจะวัดประเทศมหาอำนาจไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรม พลเมือง คุณภาพชีวิต อำนาจทางเศรษฐกิจ อำนาจทางการเมือง ความเข้มแข็งของพันธมิตรของประเทศ และอำนาจทางการทหาร งั้นวันนี้ SPY มี 50 อันดับประเทศมหาอำนาจที่สุดในโลกปี 2022 มีไทยด้วยนะ เพื่อความกระชั้นชิดของคลิปแอดจะบอกอันดับประเทศ ประชากร GDP มวลรวม และรายได้ต่อหัวต่อคนต่อปี ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย อันดับที่ 50 โปแลนด์ ประชากรราวๆ 37 ล้านคน GDP โดยรวม 596 พันล้าน และรายได้ต่อหัวต่อคนต่อปีตกอยู่ที่ 521,000 บาท อันดับที่ 49 ประเทศกรีซ ประชากรราวๆ 10 ล้านคน GDP มวลรวม 205 พันล้านดอลลาร์ รายได้ต่อหัว 635,000 บาท อันดับที่ 48 ประเทศอาร์เจนตินา ประชากรราวๆ 45 ล้านคน GDP มวลรวม 445 พันล้านดอลลาร์ รายได้ต่อหัวตกอยู่ที่ 329,000 บาท อันดับที่ 47 อาเซอร์ไบจาน ประชากรราวๆ 10 ล้านคน GDP มวลรวม 48.2 พันล้านดอลลาร์ รายได้ต่อหัว 159,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 46 จอร์แดน ประชากรราวๆ 10 ล้านคน GDP 44.5 พันล้านดอลลาร์ รายได้ราวๆ 146,000 บาท อันดับที่ 45 ประเทศฟินแลนด์ ประชากรราวๆ 5 ล้านคน GDP ของประเทศ 269 พันล้านดอลลาร์ รายได้ของประชากรคือ 1,600,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 44 ฟิลิปปินส์ ประชากรราวๆ 111 ล้านคน GDP ของประเทศ 377 พันล้านดอลลาร์ รายได้ประชากร 115,000 บาท อันดับที่ 43 ประเทศไอร์แลนด์ ประชากรราวๆ 4,900,000 คน GDP ของประเทศ 399 พันล้านดอลลาร์ รายได้ของประชากร 2,680,000 บาท อันดับที่ 42 อุซเบกิสถาน ประชากรราวๆ 33 ล้านคน GDP 57.7 พันล้านดอลลาร์ รายได้ประชากร 57,000 บาท อันดับที่ 41 โปรตุเกส ประชากรราวๆ 10 ล้านคน GDP มวลรวมของประเทศ 240 พันล้านดอลลาร์ รายได้ประชากร 773,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 40 คาซัคสถาน ประชากรราวๆ 18 ล้านคน GDP มวลรวม 182 พันล้านดอลลาร์ รายได้ประชากร 325,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 39 เลบานอน ประชากรราวๆ 6,700,000 คน GDP มวลรวม 52 พันล้านดอลลาร์ รายได้ประชากร 251,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 38 มาเลเซีย ประชากรราวๆ 32 ล้านคน GDP มวลรวมของประเทศ 365 พันล้านดอลลาร์ รายได้ประชากร 378,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 37 อินโดนีเซีย ประชากรราวๆ 276 ล้านคน GDP มวลรวมของประเทศ 1.12 ล้านล้านดอลลาร์ รายได้ประชากร 137,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 36 เบลารุส ประชากรราวๆ 9 ล้านคน GDP มวลรวมของประเทศ 64 พันล้านดอลลาร์ รายได้ประชากร 227,000 บาท อันดับที่ 35 ออสเตรีย ประชากรราวๆ 9 ล้านคน GDP มวลรวมของประเทศ 445 พันล้านดอลลาร์ รายได้ประชากร 1,664,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 34 เดนมาร์ก ประชากรราวๆ 5 ล้านคน GDP มวลรวมของประเทศ 350 พันล้านดอลลาร์ รายได้ประชากร 1,999,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 33 ยูเครน ประชากรราวๆ 43 ล้านคน GDP มวลรวมของประเทศ 154 พันล้านดอลลาร์ รายได้ประชากร 121,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 32 ประเทศนอร์เวย์ ประชากรราวๆ 5,400,000 คน GDP มวลรวมของประเทศ 406 พันล้านดอลลาร์ รายได้ประชากร 2,517,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 31 ประเทศนิวซีแลนด์ ประชากรราวๆ 4,800,000 คน GDP มวลรวมของประเทศ 209 พันล้านดอลลาร์ รายได้ประชากรราวๆ 1,349,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 30 ประเทศเม็กซิโก ประชากรราวๆ 130 ล้านคน GDP มวลรวมคือ 1.27 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้ประชากรราวๆ 330,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 29 ประเทศอียิปต์ ประชากรราวๆ104 ล้านคน GDP มวลรวมของประเทศ 303 พันล้านดอลลาร์ รายได้ของประชากร 100,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 28 ประเทศแอฟริกาใต้ ประชากรราวๆ60 ล้านคน GDP ของประเทศคือ 351 พันล้านดอลลาร์ รายได้ของประชากรคือ 199,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 27 ไทยแลนด์ ประชากรราวๆ69 ล้านคน GDP มวลรวมของประเทศ 544 พันล้านดอลลาร์ รายได้ของประชากรราวๆ259,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 26 สวีเดน ประชากรราวๆ10 ล้านคน GDP มวลรวม 531 พันล้านดอลลาร์ รายได้ของประชากรราวๆ 1,716,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 25 ประเทศเวียดนาม ประชากรราวๆ98 ล้านคน GDP มวลรวม 262 พันล้านดอลลาร์ รายได้ของประชากร 90,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 24 เบลเยียม ประชากรราวๆ11 ล้านคน GDP ของประเทศ 533 พันล้านดอลลาร์ รายได้ของประชากรราวๆ 1,540,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 23 เนเธอร์แลนด์ ประชากรราวๆ17 ล้านคน GDP ของประเทศ 907 พันล้านดอลลาร์ รายได้ของประชากร 1,736,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 22 ประเทศกาตาร์ ประชากรราวๆ2,900,000 คน GDP มวลรวมของประเทศ 176 พันล้านดอลลาร์ รายได้ของประชากรราวๆ2 ล้านบาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 21 ประเทศอิรัก ประชากรราวๆ41 ล้านคน GDP มวลรวมของประเทศ 222 พันล้านดอลลาร์ รายได้ของประชากรราวๆ 187,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 20 ประเทศสิงคโปร์ ประชากรราวๆ5,800,000 คน GDP มวลรวม 374 พันล้านดอลลาร์ รายได้ของประชากร 2,179,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 19 ประเทศบราซิล ประชากรราวๆ213 ล้านคน GDP มวลรวมของประเทศ 1.88 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้ของประชากรตกอยู่ที่ 295,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 18 ประเทศสเปน ประชากรราวๆ46 ล้านคน GDP ของประเทศตกอยู่ที่ 1.39 พันล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยรายได้ของประชากรตกอยู่ที่ 981,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 17 ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ประชากรราวๆ8ล้านคน GDP ของประเทศ 731 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และรายได้ของประชากรตกอยู่ที่ 2,831,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 16 ประเทศออสเตรเลีย ประชากรราวๆ25 ล้านคน GDP ของประเทศ 1.4 พันล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้ต่อหัวของประชากรตกอยู่ที่ 1,800,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 15 ประเทศอิตาลี ประชากรราวๆ60 ล้านคน GDP ของประเทศตกอยู่ที่ 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และรายได้ของประชากรตกอยู่ที่ 1,114,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 14 ประเทศเทอร์คี ประชากรราวๆ85 ล้านคน GDP ของประเทศ 761 พันล้านดอลลาร์ รายได้ของประชากรตกอยู่ที่ 303,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 13 ประเทศอินเดีย ประชากรราวๆ 1,300 ล้านคน GDP มวลรวมของประเทศคือ 2.87 ล้านล้านดอลลาร์ และรายได้ของประชากรคือ 69,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 12 ประเทศแคนาดา ประชากร 38 ล้านคน GDP ของประเทศ 1.74 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้ของประชากรคือ 1,538,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 11 ประเทศอิสราเอล ประชากรราวๆ8ล้านคน GDP ของประเทศ 395 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้เฉลี่ยของประชากรตกอยู่ที่ 1,447,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 10 United Arab Emirates ประชากรราวๆ9ล้านคน GDP มวลรวมของประเทศ 421 พันล้านดอลลาร์ รายได้ของประชากรราวๆ 1,430,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 9 ซาอุดิอาระเบีย ประชากรราวๆ35 ล้านคน GDP ของประเทศคือ 793 พันล้านดอลลาร์ รายได้ของประชากรราวๆ 768,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 8 ประเทศเกาหลีใต้ ประชากรราวๆ51 ล้านคน GDP ของประเทศคือ 1.65 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้ของประชากรราวๆ 1,57,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 7 ประเทศฝรั่งเศส ประชากรราวๆ65 ล้านคน GDP ของประเทศคือ 2.72 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้ของประชากรตกอยู่ที่ 1,340,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 6 ประเทศญี่ปุ่น ประชากรราวๆ126 ล้านคน GDP ของประเทศคือ 5.06 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ รายได้ของประชากรราวๆ 1,331,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 5 United Kingdom ประชากรราวๆ68 ล้านคน GDP ของประเทศตกอยู่ที่ 2.83 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และรายได้ของประชากรตกอยู่ที่ 1,400,000 บาทต่อคนต่อปี 4. ประเทศเยอรมนี ประชากรราวๆ83 ล้านคน GDP ของประเทศคือ 3.86 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และรายได้ของประชากรตกอยู่ที่ 1,542,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 3 ประเทศรัสเซีย ประชากรราวๆ145 ล้านคน GDP ของประเทศตกอยู่ที่ 1.69 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และรายได้ของประชากรตกอยู่ที่ 381,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 2 ประเทศจีน ประชากร 1,400 ล้านคน GDP ของประเทศ 14.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และรายได้ของประชากรตกอยู่ที่ 339,000 บาทต่อคนต่อปี อันดับที่ 1 ประเทศสหรัฐอเมริกา ประชากรราวๆ332 ล้านคน GDP ของประเทศคือ 21.4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยรายได้ของประชากรโดยเฉลี่ยตกอยู่ที่ 2,166,000 บาทต่อคนต่อปี เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปนี้ ก่อนจะจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ดูกันจนจบ และอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆของเพื่อนๆได้ดูด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ